กินแล้วมาเล่าวันนี้เราจะพามากินข้าวหน้าเนื้อจิ้มแจ่วกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะชั้น 7 เหมือนเดิมนะฮะตรง food court เขาตรงฟู้ดเวิลด์นะครับเดินเข้ามาเลยครับผมเดินเข้ามาเราก็เจอร้านนี้ฮะร้านที่ผมจะพามากินกันวันนี้ ชื่อว่าร้าน Billion Beef นะครับผมเขาขายทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวหน้าเนื้อเลยนะฮะเขาก็จะมีเป็น display โชว์นะฮะเป็นข้าวหน้าเนื้อมาเป็นของปลอมนะร้านนี้ฮะมันจะอยู่ตรงข้ามกับร้านบุญตงกีที่เป็นข้าวมันไก่ที่เราเคยทำคลิปรีวิวนะใครไม่ได้ดูก็ไปดูกันนะครับผมก็นี่ครับเมนูของเขาก็จะเป็นอย่างนี้มีทั้งเนื้อวากิวเนื้อไทยอะไรต่างๆ มากมายเลยผมเข้าไปผมก็สั่งเลย เอาเนื้อเซอร์ลอยเลยฮะเซอร์ลอยก็คืออะไรก็ Google ตามนี้เลยนะครับเป็นเนื้อสันนอกสะโพกด้านบนเขาก็ย่างเลยครับอ่ะซูมซูมเข้าไปอีกนะเขาก็ย่างบนนี้เลยนะฮะเป็นกระทะนะอ้าวนะเขาได้ข้าวมาละเดี๋ยวเรามีไข่ดาวด้วยนะโอ้โหตักซุปแล้วแบบเร็วมากเลยนะผมก็ได้ซุปมาละโอ้โหซุปนี่ควันขึ้นเลยนะดูกินไปจะลวกปากหรือเปล่าเนี่ยแหมลองดูนะฮะการย่างเนื้อเขาจะย่างแล้วก็กลับครั้งเดียวนะ มีคนที่เป็น professional บอกมาว่าย่างเนื้อเนี่ยต้องกลับแค่ครั้งเดียวนะโอ้โหนะกลับให้เราละเรียบร้อยละนั่งดูไปเฮ้ยร้านข้างๆมีอะไรเนี่ยผัดไทยเฮ้ยน่ากินนะหอยทอดเดี๋ยวมากินกันนะเอาได้แล้วครับของเราฮะของเรามาแล้วเนื้อมาโอ้โหน่ากินเลยนะราคานี่125 บาทนะได้ประมาณนี้นะเป็นข้าวหน้าเนื้อมีไข่ดาวนะครับผมแล้วก็มีซุปนะฮะเราเดี๋ยวเราจ่ายเงินเลยฮะ125 บาทนะครับผมบรรยากาศเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเราไปซื้อน้ำกันก่อนดีกว่าฮะมีคุณแม่มาเต้นดุกดิกดุกดิกให้ดูด้วยนะฮะเอาละฮะอ้าวได้ที่นั่งแล้วนั่งใกล้ๆที่เดิมเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้เราได้แล้วมั่งเรามีข้าวหน้าเนื้อไข่ดาวนะฮะแล้วก็มีน้ำซุปมาให้นะฮะแล้วก็อันหนึงก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับผมมาเดี๋ยวลองมากินกันเดี๋ยวเริ่มจากน้ำซุปก่อนน้ำซุปนี่ใสๆนะกินเข้าไปแล้วซูดเข้าไปเฮ้ยยิ้มเลยมามีเนื้อเต็มๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นบ้างนะฮะตอนนี้มีอะไรบ้างมาเคลียร์ๆดูหน่อยมีเนื้อกี่ชิ้นนะน่าจะประมาณ 4-5 ชิ้นนะครับผมมาเดี๋ยวเอาเนื้อมาเลย มาพับเนื้อหน่อยเดี๋ยวจะกินแบบคำเดียวจบเลยโอ้โหพับยากเหมือนกันนะชิ้นมันใหญ่นะฮะมันไม่หนาแต่ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะฮะมาดูเนื้อกันโอ้น่ากินเนาะงับเข้าปากไปทีเดียวเต็มปากเต็มคำจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นบ้างนะฮะมีไข่ดาวไข่ดาวมาเขี่ยมันขึ้นมาโอ้โหไข่ดาวนี่น่ากินนะน่ากินนะเขาทอดมาเป็นอะไรนะเรียกว่าอะไรอะไข่ดาวแบบยางมะตอยนะเฮ้ยไม่ใช่ยางมะตูมฮะเจาะออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีน้ำไหลๆนะโหเจาะไข่แดงมาเฮ้ยน่ากินมากเลยนะเนี่ยนี่แบบไม่ต้องไปใส่อะไรเลยนะฮะเป็นไข่ดาวแบบนี้ตักยากนิดนึงนะฮะตักขึ้นมาโอ้โหมันยากอย่างนี้วะเนี่ยโอ้มานี่ไข่ดาวฮะเดี๋ยวเรากินไข่ดาวกันเลยดีกว่ามันจะมีน้ำเนื้อมาผสมด้วยนะกินเข้าไปมันก็อร่อยแล้วไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวลองมามีน้ำจิ้มแจ่วมากน้ำจิ้มแจ่วมาราดหน่อยมาราดมันทั้งเนื้อเลยฮะราดเนื้อไปเลย มาตักขึ้นมาผสมข้าวไปนิดนึงนะฮะกินเข้าไป รสชาตินี่แบบมองกล้องเลย <laughs> มองกล้องเลยนะฮะ มาลองดูฮะ เดี๋ยวลองดูข้าวมั่ง เรื่องข้าวนี่หายห่วงมากเลยนะฮะ เพราะข้าวไทยยังไงก็อร่อยอยู่แล้วนะ เป็นข้าวหอมมะลิเต็มปากเต็มคำแบบนี้กินข้าวเข้าไป ข้าวมันผสมน้ำเนื้อนี่ยังไงก็อร่อยนะครับผม เดี๋ยวอันนี้มา น้ำจิ้มแจ่วอีกสักทีนึง มาเดี๋ยวราดไปเลย ราดมาทั้งเนื้อทั้งไข่อะ ราดไข่ไปก่อนเลย มาลองกินไข่ดู ตัดไข่ไปน้ำจิ้มแจ่วกับไข่กับพวกน้ำเนื้อมันจะเป็นไง ปนข้าวนิดนึงนะ เยิ้มๆเนี่ยพากไปน้ำลายไหลไปแล้วเนี่ย น่ากินไหมฮะ กินเข้าปากไปหนึ่งที โอ้โห รสชาติใช้ได้ มาน้ำจิ้มแจ่วมั่ง คราวนี้ลองเป็นแบบไหนดี มาราดเลย ราดไข่ด้วย ราดเนื้อด้วย มาตักผสมคำเดียวกันไปเลย มาเอาข้าวมานิดนึง ซูดเลย ซูด มาดูส่วนน้ำจิ้มแจ่วนะ น้ำจิ้มแจ่วร้านนี้มันจะออกหวานๆหน่อยนะ แต่ผมว่ากินกับเนื้อแล้วมันรสชาติใช้ได้นะ ไม่เผ็ดเลยนะฮะ กินแป๊บเดียวไปหมดแล้วฮะ หมดทุกๆอย่างเลยนะครับผม มันอร่อยจริงๆ ร้านนี้มันอร่อยแล้วทุกอย่างโอเคเลย เอาถาดมาส่งพี่เขา บอกพี่ขอบคุณครับ มาเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครนะฮะอยากจะมากินข้าวหน้าเนื้อนะครับผม แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วราคาประหยัดนะ ผมว่าร้านเนี้ยนะฮะใช้ได้เลยนะฮะ อยู่ตรงฟู้ดคอร์ทเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 นะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากมาตามรอย เซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลยนะฮะ มาตามรอยไม่ยากเลยนะครับผม คลิปหน้ากินแล้วมาเล่าจะพาไปกินที่ไหนก็ติดตามกันไปนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า